ส่องความสวยเซฟลูเซียนา ฟุสเตอร์ Miss Grand 2023 โปรไฟล์ไม่ธรรมดา ได้ผู้ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อค่ำคืนวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับการประกวดมิส แกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ณ ประเทศเวียดนาม ซึ่ง ลูเซียนา ฟุสเตอร์ ตัวแทนมิสแกรนด์จากประเทศเปรูทำผลงานได้เข้าตาและสามารถคว้าที่หนึ่งไปครองได้สำเร็จ สำหรับ ลูเซียนา ฟุสเตอร์ เกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2542 ที่เมืองกันเลาประเทศเปรู จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสื่อสารมวลชนจากมหาวิทยาลัยซานมาตินเดอพอประเทศเปรูเริ่มเข้าสู่วงการนางงามตั้งแต่อายุได้เพียง 16 ปีเท่านั้น ซึ่งเธอผ่านการประกวดมาหลายเวที ไม่ว่าจะเป็นมิสทีนโมเดลเปรู 2015 และมิสทีนเพแตน อินเตอร์เนชั่นแนล 2016